สวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม keyless ติดตั้งใน Honda Brio คันนี้นะครับผมรวมไปถึงคันนี้ใช้แอปผ่านมือถือนะครับผมเป็นแอปบลูทูธนั่นเองนะครับผมนะครับจะได้รีโมทสองดอกนะครับผมแล้วก็ตัวแอปบลูทูธนะครับ นี่นะครับผม เรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกรถรถล็อกนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเดินเข้าหารถครับ รถจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติครับผมเห็นไหมครับ เสียงไซเรนนะครับผมกระพริบสองทีนะครับรถคลายล็อกนะครับเดินออกนอกรถครับ อ่าไซเรนหนึ่งทีนะครับผมรถจะล็อกให้ ครับ รถล็อกแล้วเรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถต่อมาครับสั่งสตาร์ทจากรีโมทนะครับผมนะครับอันนี้รถล็อกอยู่นะครับ กดสั่งสตาร์ทครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับผม กดสั่งดับครับ รถดับแล้วนะครับ มาครับผมเรามาดูการใช้แอปกันบ้างนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับอ่าเราจะมาดูวิธีการใช้ของตัวแอปกันนะครับผมกับรถคันนี้นะครับหน้าจอของเขาก็จะมีล็อกคลายล็อกนะครับผมแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ กดล็อกครับผม อ่ะต่อมาครับผมเรามาดูวิธีการสั่งงานครับกดล็อกครับเห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับผมกดคลายล็อกครับ อ่าไฟเลี้ยวกระพริบสองทีนะครับผมคลายล็อกแล้วนะครับกดล็อกอีกทีหนึ่งครับผม อ่านะครับต่อมาสั่งสตาร์ทครับจากตัวแอปของรีโมทเลยนะครับผมกดสั่งสตาร์ทครับ เห็นไหมครับรถสตาร์ทแล้วนะครับผม เราจะดับจากแอปนะครับผมเช่นเคยนะครับกดที่แอปได้นะครับ รถดับแล้วมาครับผมเรามาดูการใช้แอปกันบ้างนะครับผมมาครับผมเรามาดูปุ่มสตาร์ทกันครับผมนะครับ กดครั้งที่หนึ่งเป็น เอ ซี ซี นะครับกดครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับหน้าปัดทำงานนะครับวิธีสตาร์ทคืออย่าเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย อันนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทติดนะครับผมเราสามารถกดที่รีโมทได้นะครับผมนะ มาดูกันครับ กดล็อกครับเห็นไหมครับ อ่ากดคลายล็อกครับกดล็อกกดคลายล็อกนะครับผม นะครับแล้วก็ขึ้นมารถขับต่อได้เลยนะครับผม ถ้าจะดับเครื่องก็คืออย่าเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถดับแล้วนะครับผมเรามาดูปุ่มสตาร์ทกันครับครับผมเรามาดูระบบ safety ครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับเกิดการโจรกรรมหรือการแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับผมอ่ามันสามารถเปิดประตูได้นะครับผมเรามาดูกันว่าไฟ on จ่ายไหมครับผม นะครับกดปุ่มแล้วไฟไม่จ่ายนะครับสองสามอ่ะอย่าเบรกกดปุ่ม เห็นไหมครับไซเรนทำงานครับผมเมื่อไซเรนทำงานก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ถ้าจะสตาร์ทรถได้คือต้องคลายล็อกก่อนครับ กดคลายล็อกครับผม คลายล็อกก็สามารถสตาร์ทรถได้ครับ อ่านะครับผม